สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับผม มาวันนี้กินข้าวกับ หมอลำดาวอีกครับผม วันนี้ เมนูครับผม เมนู ปลาทูครับผมปลาทูจริงๆครับ นี่สองตัวพอดี สองตัวนะครับเรียกปลาทูครับผมแล้วนี่ ผัก ต้มครับผม ต้มหัวหอม นี่ครับผัก ที่เกิดตามธรรมชาติครับผม ก็ แล้วก็มีน้ำพริกครับผม นี่ครับผม น้ำพริกครับผม กิน ง่ายๆครับผม มา ด้วยกันครับผม วันนี้ มาดูที่ว่าหมอลำดาวจะจัดการยังไงกับ ปลาทูสองตัวนี้ ข้าวเหนียว3ห่อครับผม คืนนี้ มาด้วยกันครับผม โอ้ยข้าวเย็นข้าวเย็น กินน้ำพริกก่อน กินน้ำพริกก่อนครับผม โอ้รสชาติใช้ได้ นี่ครับ ใบมะกรูดครับผม ใบมะกรูดทอด กรูดทอดกรอบ แล้วก็ วุ้นฟ้าต้มครับผม ต้มเอา ต้มนานๆหน่อยมันก็จะได้จืด ถ้า เผาไฟมันก็ขม ขมแรง นะพี่น้อง ถ้าเราไม่อยากขมเยอะแล้วก็ต้มนานๆหน่อย นะครับพี่น้องผักไอ้ ธรรมชาติ เรียกผักอะไรนะผักกาดนา อร่อยครับผม มาด้วยกันครับพี่น้อง ปลาทูครับเมนูปลาทูวันนี้ ปลาทูทอดครับผม แฟนเข้าครัวทำกับข้าวให้กิน ทำน้ำพริก ผักลวก ต้มนะครับผม หัวหอมนะครับผม ต้มหอม อย่างนี้นะครับผม แล้วก็หวานนะครับผม รสชาติ เยี่ยมมากครับผม เข้ากันเลย มามามาพี่น้อง ทางต่างประเทศก็ได้ แจ่วปลาแดกด้วยครับแจ่ว ปลาร้า ใส่ใบมะกรูดเข้าไปอีก ใบมะกรูดทอดกรอบ หอม อร่อยครับผม มามามาด้วยกันครับผม โอ้ปลาทูไข่ด้วย เนี่ยผมชอบ ปลาทูเนี่ยต้องขี้เยอะๆหน่อย จะขมๆหน่อย ไข่ปลาทูครับพี่น้อง อร่อย แล้วครับผมมามาด้วยกันครับพี่น้อง กินข้าวเย็นด้วยกัน กินข้าวอิ่มๆก่อนนะครับ ประมาณ2 ทุ่มก็ขึ้นไลฟ์สด2 ทุ่ม ไลฟ์สดครับผม ด้วยกัน เป็น เมื่อวานนี้ก็ ลาบหมู ถุงนึง ได้มะแขวนมา กินกับมะแขวน โอ้ยอร่อย ชอบมากผมอะ มะแขวนกลิ่นมันแรง ใส่ลาบหมู ชอบนะผมอะ สตอผมก็ชอบ เป็นพิเศษเลย กินกับอะไรก็ได้ ส้มตำ กับน้ำพริก ถ้ามันเยอะก็ ผัดสตออีก อร่อย หมดไป ครึ่งตัวแล้วพี่น้อง อร่อยครับผม อร่อยครับ น้ำพริกกันครับพี่น้อง มา มา พริกปลาทู กินง่ายๆ ครับพี่น้อง ครับ ผักต้มเลย ยอดครับผม เยี่ยมเยี่ยม อร่อยครับพี่น้อง กินแต่หมูเห็ดเป็ดไก่ มากๆ ก็หมุนเวียนมากินปลา มาอยู่แถวบ้านผม โอ้ย ไม่อดปลากินหรอกพี่น้อง ไม่ค่อยได้กินหรอกปลาทูอะ อยู่ใกล้แม่น้ำโขง อยู่ศรีสงคราม บ้านปลาพี่น้องเอ้ย บ้านผม แม่น้ำรอบ แม่น้ำรอบตัว ไหนจะเป็นแม่น้ำห้วยเมา แม่น้ำศรีสงคราม แม่น้ำโขง ห้วยหนองคลองบึงนี่เขื่อนเยอะครับพี่น้อง ปลาช่วงหน้าน้ำปลาเยอะ ผู้คนก็หาปลามาทำปลาร้ากัน ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้แค่หากินนะ หาขาย ขอบคุณนะครับพี่น้อง มา มา ปลาทู